อากาศบ้านเราก็รู้ๆอยู่นะครับมันร้อนนะครับเมืองไทยนี่มันร้อน30กว่าองศานะครับคือถ้าไม่มีพัดลมเป่าแผงแอร์ช่วยเนี่ยลำพังขับรถไปให้ลมมันเข้าเป่าแผงแอร์ผมว่าไม่ไหวฮะคือยังไงระบายความร้อนไม่ทันบางคันคือผมเคยเห็นนะ10 นิ้วเนี่ย บางคนเขาใส่2อันเลยบางคนเขาเป่า2อันเพราะแผงแอร์เขายาวพอแผงแอร์เขายาวปุ๊บเขาจะไปใส่ตัวที่ใหญ่กว่ามันก็เกินขนาดแต่10นิ้วมันพอดีแต่ความยาวไม่ได้เขาก็ใส่2ตัวเลยนะครับอยู่ที่รถคุณเป็น12โวลต์หรือ24โวลต์นะครับครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งครับผมอั้ม CL อะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมเป่าแผงแอร์เป่าหม้อน้ำทั่วไปนะครับคืออากาศบ้านเราก็รู้ๆอยู่นะครับมันร้อนนะครับเมืองไทยนี่มันร้อน30กว่าองศานะครับคือ ถ้าไม่มีพัดลมเป่าแผงแอร์ช่วยเนี่ยลำพังขับรถไปให้ลมมันเข้าเป่าแผงแอร์ผมว่าไม่ไหวฮะคือยังไงระบายความร้อนไม่ทันผมก็เลยนำสินค้าเข้ามาคือพัดลมเป่าแผงแอร์ทั่วไปเป่าหม้อน้ำทั่วไปอย่างรถรุ่นเก่าๆพวกปิกอัพอ่ะแน่นอนจะไม่มีพัดลมเป่ามีแค่ปั๊มฟรีปั๊มฟรีนี่คือเป่าช่วยแค่หม้อน้ำแต่แผงแอร์ไม่มีตัวช่วยก็ติดพัดลมพวกนี้ช่วยเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่ามีขนาดเท่าไหร่บ้างราคายังไงบ้างกี่โวลต์บ้างแล้วรถรุ่นไหนต้องใช้กี่โวลต์สังเกตยังไงนะครับโอเคครับ
CL อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดย
ครับมาดูอันแรกเลยอันนี้ขนาดมัน8นิ้วนะฮะตัวนี้คือ12โวลต์รถ12โวลต์สังเกตง่ายๆจะอยู่ในรถเล็กรถกระบะรถเก๋งรถตู้พวกนี้จะเป็น12โวลต์แต่ถ้ารถใหญ่ขึ้นมาพวก NKR L รถ10ล้อพวกนี้ส่วนใหญ่จะต้องเป็น24โวลต์นะครับอย่างตัวนี้มันขนาดเล็ก8นิ้วนะครับราคา350บาทตัวนี้ก็จะใส่พวกรถคันเล็กๆพวกมิล่าพวกนี้นะพวกไดฮัตสุมิล่าพวกนี้เป่าแผงแอร์เป่าหม้อน้ำได้หมดนะครับพวกนี้ก็จะมีอุปกรณ์ในการยึด นะครับมีขายึดให้นะครับก็ให้ช่างเขาติดตั้งได้เลยนะครับราคา350บาทตัว8นิ้วนี่เราจะมีเฉพาะ12โวลต์นะครับ8นิ้วนะครับมีเฉพาะ12โวลต์นะครับ24โวลต์ต้องขยับมาเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ จะเป็น10นิ้วละ นี่10นิ้วละจะมี12โวลต์กับ24โวลต์นะครับ ถ้ารถท่านใดสมมุติแผงแอร์คุณก็วัดขนาดเอานะครับว่ามันใส่ได้ไหมนะครับถ้ามันใส่ไม่ได้ใหญ่ไปก็ลดขนาดลงมาเหลือตัว8นิ้วตัวตะกี้ที่พูดไปแต่ถ้าใส่แล้วมันพอดีกับหน้าแผงแอร์หน้าแผงแอร์แผงหม้อน้ำโอเคก็ใส่10นิ้วบางคันคือผมเคยเห็นนะ10นิ้วเนี่ย บางคนก็ใส่2อันเลยบางคนเขาเป่า2อันเพราะแผงแอร์เขายาวพอแผงแอร์เขายาวปุ๊บเขาจะไปใส่ตัวที่ใหญ่กว่ามันก็เกินขนาดแต่10นิ้วมันพอดีแต่ความยาวไม่ได้เขาก็ใส่2ตัวเลยนะครับอยู่ที่รถคุณเป็น12โวลต์หรือ24โวลต์นะครับถ้าไม่รู้ก็ถามช่างเอาว่ารถพี่12โวลต์หรือ24โวลต์แต่ส่วนใหญ่12โวลต์จะอยู่ในรถเล็กนะครับตัวนี้ขนาด10นิ้ว350บาทนะครับมีอุปกรณ์ให้เหมือนเดิมนะครับ ถัดมาตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง12นิ้วตัวเนี้ยขนาดมาตรฐานพวกใส่กระบะทั่วไปได้เลย10นิ้วก็ใส่ได้นะแต่บางคนเขาต้องการให้มันกว้างกว่าแผงแอร์นะครับก็ดีนะกว้างกว่าแผงแอร์ก็เป่าแล้วโอ้โหคราวนี้แอร์คุณจะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับตัวนี้12โวลต์กับ24โวลต์ขนาด12นิ้วความกว้างนี่12นิ้วนะครับตัวนี้450บาทนะครับตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้เป็น14นิ้วละโอ้ตัวนี้ดีเลยขนาดเป่าสวยเลยตัวนี้14นิ้วมี12โวลต์กับ24โวลต์นะครับ480บาทนะครับ ตัวนี้ นี่จ่าฝูงเลย ตัวใหญ่สุด16นิ้วตัวนี้จะเป็นเสือกับจ่าฝูงเลยนะครับ16นิ้วนะครับมี12โวลต์กับ24โวลต์ตัวนี้750บาทนะครับวัดกันดูว่าแผงแอร์ขนาดเท่าไหร่นะครับกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับขนาดมันมี8นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว14นิ้วนะครับ16นิ้วมีให้เลือกนะครับ โอเคนี่ งานสวยนะครับตัวนี้เป่าแผงแอร์เป่าหม้อน้ำทั่วไปตัวนี้ราคา750บาทฮะ16นิ้วสินค้าทุกชิ้นทางเรารับประกันให้6เดือนนะครับ ที่ผ่านไปแล้วเมื่อกี้มันจะเป็นพัดลมเป่าแผงแอร์เป่าหม้อน้ำทั่วไปคือทั่วไปคืออะไรคือคุณไม่ต้องเอาตรงรุ่นไปใส่เข้าใจไหมคือรถที่มันไม่มีพัดลมมาจากห้างหรือว่าเสียจากห้างสมมุติรุ่นนี้นิสสันมาร์คตัวนี้ผมมีตรงรุ่นอยู่นิสสันมาร์คอาเมร่าตัวนี้ซื้อไปใส่อันนี้คือตรงรุ่นติดรถมาอันนี้พัดลมเป่า แผงแอร์นะครับตัวนี้ตรงรุ่นเลย 1,500 ไอตัวที่ผ่านมาตะกี้คือทั่วไปคำว่าทั่วไปก็คือ ใส่กันได้หมดเลยคุณไม่ต้องไปสนใจเลยอะไรรุ่นอะไรเสียสมมุติหาตรงรุ่นไม่มีคุณก็เอาทั่วไปตะกี้ไปใส่8นิ้ว10นิ้ว12นิ้วที่รีวิวไปแล้วตะกี้ แต่ที่มันมีตรงรุ่นเลยอย่างเงี้ยนิสสันมาร์ค 1,500 บาทนะครับตัวนี้อาเมร่านะครับ ถัดมา ตัวนี้จะเป็น Vios Yaris 08 นะครับ นี่มีกระป๋องเติมน้ำให้ครบอันเบลเลอร์เลยนี่ตรงรุ่นนะครับ Vios Yaris 08 1,300 บาทฟังราคาแล้วตกใจไหมครับ ถัดมานี่ตัวเบลเลอร์เลยนี่ใส่รถตู้คอมมูเตอร์นะฮะ รถตู้คอมมูเตอร์ตัวแรกนะครับตัวแรกไม่ใช่ตัว2นะ ตัวคอมพิวเตอร์ตัวแรกนะชุดนี้ครบชุดเลย 2,500 บาท ตัวสุดท้ายอันนี้คือพวกที่รีวิวตรงรุ่นนะอันนี้คือ ZD 30 รถกระบะ ZD 30นิสสันนะ Frontier ZD 30นะครับ 1,500 บาท ตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับท่านใดสนใจพัดลมเป่าแผงแอร์เป่าหม้อน้ำทั่วไป หรือตรงรุ่นตามที่เรารีวิวไปนะ สนใจติดต่อ Facebook นะครับ CL อะไหล่ยนต์นะครับ ชื่อภาษาไทยตรงตัวเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะมารับสินค้าที่หน้าร้านก็กด Google Map ไปเลย ก็พิมพ์ชื่อร้านไปเลย CL อะไหล่ยนต์นะครับ เบอร์โทร 02-235-5722-3 นะครับ ส่วน LINE ติดต่อทาง LINE ก็มี LINE แอดนะต้องมีตัวแอดข้างหน้านะ @cl-chalee @cl-chalee นะครับ มีอะไรสนใจทางร้านเรามีสินค้าเยอะนะ มี 4-5 พันรายการนะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะ เข้าไปดูที่ Facebook เราได้นะฮะ Facebook CL อะไหล่ยนต์นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเทปต่อไปเราจะมีอะไรมารีวิวที่น่าสนใจต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ
CL อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ อะไร